สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรซัด รัฐบาลสภาปัดตกร่างไอลอ เห็นปลายทางรัฐธรรมนูญปี หกสิบ โดนฉีก รัฐประหาร จตุพรพรหมพันธ์นะครับ ซัดรัฐบาลสภาปัดตกร่างไอรอ หาทางรอด มองคนของรัฐสวมเสื้อเหลือง สร้างสถานการณ์ ร้องนายกสอบรมต.ขนคนมาปะทะ ชี้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ไม่ได้ร่างเพื่อแก้ไข จบที่รัฐประหาร สิบเก้า พฤศจิกายนที่ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดสืบพยานโจทก์ คดีที่พนักงานอัยการ สำนักงานคดีอาญา สิบ ยื่นฟ้อง นายวีรการ มุสิกพงศ์ อดีตประธานนปช นายจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปช นายณัฐวุฒิใสเกื้อ เลขาธิการนปช นายแพทย์เหวง โตจิราการ แกนนำนปช กับพวกรวมกัน สิบสาม คน ในความผิดฐานยุยงปลุกปั่น ตามประมวลกฎหมาย อาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งหก และเป็นหัวหน้าหรือผู้สั่งการ ตามมาตรา สองหนึ่งห้า มั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป และฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน จากกรณีเหตุการณ์แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช ชุมนุมขับไล่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คดีนี้จำเลยให้การปฏิเสธ โดยศาลเบิกตัวคุณณัฐวุฒิ จำเลยที่ สาม ซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ตามคำพิพากษาศาลฎีกา คดีชุมนุมที่บ้านสี่เสาเทเวศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาศาล ส่วนพยานโจทก์ที่ต้องขึ้นเบิกความปากแรกคือ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล วงเล็บอดีตรองผบชน คุณจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปชกล่าวถึงกรณีที่รัฐสภาไม่รับหลักการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับประชาชนของไอลอว่าการที่ทุกคนไม่ช่วยกันหาทางออก เท่ากับการผลักไสให้ผู้ชุมนุมพุ่งเป้าหมาย ไปที่ข้อเรียกร้องที่สาม คือการปฏิรูปสถาบัน แต่เพียงข้อเดียวซึ่งทุกคนต่างรู้ว่าเมื่อวานหากรับหลักการทั้งเจ็ดร่าง แล้วไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการ อีกทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองห้าหก ยังมีมาตรา สองห้าห้า ที่ควบคุมการแก้ไขเอาไว้ โดยไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ ส่วนที่มีความพยายามปั่นกระแสว่าร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับไอลอจะทำให้อดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาประเทศไทยนั้นก็ไม่มีข้อเท็จจริงปรากฏอยู่ เพราะรัฐธรรมนูญไม่สามารถทำให้ใครกลับบ้านได้ คุณจตุพรยังกล่าวอีกว่านอกจากไม่สามารถช่วยหาทางออกให้กับสถานการณ์แล้วยังมีข้อสงสัยว่าคนของรัฐก็ร่วมในการสร้างสถานการณ์โดยการนำคนเสื้อเหลืองที่กลับไปแล้วกลับเข้ามาอีกเพื่อเกิดการปะทะและจะใช้มาตรการเช่นการประกาศใช้กฎอัยการศึกหรือจะเพิ่มพรบฉุกเฉินเข้ามาและปิดท้ายด้วยการรัฐประหารดังนั้นนายกรัฐมนตรีต้องสอบสวนรัฐมนตรีร่วมคณะว่าคนเสื้อเหลืองที่มาชุดหลังใครเป็นคนเอามาผมพยายามเรียกร้องกันมาตั้งแต่ต้นว่ากลุ่มการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือจะเป็นนักการเมืองอดีตนักการเมืองในการเคลื่อนไหวทางการเมือง ต้องไม่นำเสื้อเหลืองเข้ามาสวมใส่เสื้อเหลืองควรจะเป็นส่วนเฉพาะให้กับพสกนิกรของพระเจ้าแผ่นดินจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนใส่เสื้อเหลืองที่ไปแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีก็เป็นไปด้วยความงดงามความเรียบร้อยแต่เสื้อเหลืองที่มาจากนักการเมืองหรือคนทางการเมือง มักแสดงความก้าวร้าวรุนแรงพร้อมจะปะทะคุณจตุพรกล่าว ส่วนการอ่านคำวินิจฉัยกรณีการอาศัยบ้านพักข้าราชการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในวันที่สองธันวาคมคุณจตุพรนะครับกล่าวว่าเชื่อว่าลึกๆสังคมมีความหวังว่านี่จะเป็นจุดคลี่คลายของสถานการณ์ซึ่งไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรตนไม่ไปก้าวล่วงแต่ไม่ว่าผลจะออกมาในรูปแบบใดก็ตามจะนำไปสู่สถานการณ์ที่มีความแตกต่างกัน นายจตุพรยังกล่าวอีกว่าต้องยอมรับความจริงว่านายกรัฐมนตรีเป็นปัญหาอย่างเช่นกรณีคดีมหนึ่งหนึ่งสองที่นายกรัฐมนตรีได้พูดว่า ใครจะพูดอะไรก็ได้ในหลวงไม่เอาความผิดถือว่าเป็นการเปิดประตูแต่เจตนารมณ์จริงๆของคดีคือต้องการไม่ให้ใครก็ได้ไปฟ้องร้องคดีแต่ เป็นการให้อำนาจเฉพาะอัยการสูงสุดเป็นโจทก์เท่านั้น แต่การพูดของนายกรัฐมนตรีเป็นการเปิดประตูและเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาตั้งแต่วันนั้นดังนั้นจะเห็นว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้แก้ไขเรื่องของความแตกแยกและความสมานฉันท์อย่างแท้จริงทั้งที่เข้ามาด้วยข้ออ้างว่าคนในชาติเกิดความแตกแยกซึ่งที่ผ่านมาคู่ขัดแย้งเดิมต่างให้ความร่วมมือด้วยดีมาตลอด ในแต่ละเรื่องราวท่านนายกรัฐมนตรีมองสถานการณ์ว่า ถ้าไม่ช่วยแบกรับเรื่องรัฐธรรมนูญหรือปัญหาต่างๆที่ตัวเองจะต้องเสียสละเป็นคนแรกหรือเรื่องรัฐธรรมนูญเพียงท่านเปล่งวาจาว่าจะให้ผ่าน แล้วไปแก้ในวาระที่สองผมเชื่อว่าทั้งสวและพรรครัฐบาลรับกันไปทั้งเจ็ดร่างบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น แล้วไปว่ากันในชั้นกรรมาธิการก็จะลดทอนปัญหาแทนที่จะพุ่งเป้าไปที่สถาบัน แปลว่าทั้งรัฐบาลและรัฐสภาต่างช่วยเป็นด่านหน้าแบกรับ ซึ่งควรเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่เอาตัวเองรอด แล้วให้สถาบันได้รับผลกระทบ อันนี้เป็นเรื่องที่ควรต้องตำหนิ คุณจตุพรกล่าว นอกจากนี้คุณจตุพรยังพยากรณ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าไม่มีวันที่จะได้รับการแก้ไขโดยเด็ดขาด เชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเหมือนกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่จะถูกฉีก ทุกอย่างเกิดขึ้นในวันนี้ ทั้งการขนกำลังเพื่อให้เกิดการปะทะกันเป็นเงื่อนไขเพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกฉีก เพราะฉะนั้นมีการออกแบบมาตั้งแต่ต้นว่าไม่ได้ร่างไว้เพื่อให้สามารถแก้ไขได้ แต่มีไว้เพื่อส่งให้กับคณะรัฐประหารชุดใหม่ เพราะฉะนั้นการที่ไม่รักษาบรรยากาศทั้งสองวันมันชี้ชัดว่าต่างก็รู้ปลายทางว่าอย่างไร ก็ตามนั้นมันต้องจบเหมือนที่เคยจบ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ขณะนี้มันเปราะบาง แต่ก็อ่านออกกันได้ว่าทั้งรัฐบาลและรัฐสภาต่างไม่ช่วยกันเป็นด่านหน้าเพื่อปกป้องสถาบันอย่างแท้จริง ถ้าสองส่วนนี้ต่างช่วยกันเชื่อว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย แต่นี่พิสูจน์ได้ชัดเจนเลยว่าต่างคนต่างเอาตัวรอด ไม่ได้ปกป้องสถาบัน นายจตุพรกล่าวทิ้งท้าย ความคืบหน้าล่าสุด แก้ไขทุกปัญหา นครมาฉิมชี้ ปฏิวัติประชาชนคงเป็นทางเลือกสุดท้าย สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณนครมาฉิม สมาชิกพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า ปฏิวัติประชาชนคงเป็นทางเลือกสุดท้าย ที่จะแก้ไขทุกปัญหาและพัฒนาประเทศนี้ได้ หนึ่ง แนวรบในสภา รัฐสภาที่โจรกบฏออกแบบตามรัฐธรรมนูญเผด็จการ คสช.ปี หกสิบ ประกาศชัดเจนผ่านการลงมติเมื่อวานแล้วว่า พวกเขาไม่แคร์ต่อเสียงอันแท้จริงของประชาชนที่พยายามร่วมลงชื่อกว่า หนึ่งแสน คนเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเผด็จการ โดยเจาะไปที่หัวใจของระบอบเผด็จการคือ หนึ่ง ยกเลิกสว สองร้อยห้าสิบ คนที่คณะรัฐประหารคสช.แต่งตั้งมา สอง ยกเลิกแผนยุทธศาสตร์ชาติ และแผนปฏิรูปประเทศที่คณะรัฐประหารคสช.ใช้เป็นเครื่องมือล่ามโซ่คนไทยและประเทศไทยไว้ สาม ยกเลิกที่มาขององค์กรอิสระและองค์กรตรวจสอบที่คณะรัฐประหารแต่งตั้งเพื่อปกป้องคุ้มครองตนเองและระบอบเผด็จการและใช้เป็นเครื่องมือทำลายประชาธิปไตยทำลายอำนาจของประชาชน สี่ ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร โดยใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง เข้ามาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน ห้า เปิดทางรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่มีเงื่อนไขหรือข้อยกเว้นทุกหมวดเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยที่อำนาจของประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งทั้งห้าข้อนี้ข้างต้นไม่มีอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญที่ฝ่ายรัฐบาลเผด็จการทรราชและฝ่ายค้านเสนอ ร่างที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาโจรกบฏจึงไม่อาจแก้ไขปัญหาของชาติได้บ้านเมืองได้เลยเป็นแค่เพียงเอาไว้หลอกคนไทยส่วนหนึ่งที่ไม่มีเวลาดูรายละเอียดว่ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามสัญญาแล้ว ไม่ได้หลอกลวง ประชาชนแต่หลักการใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นอำนาจของสวแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบคนลิ่วล้อบริวารของเผด็จการทรราชยังคงมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรียังคงอยู่ต่อไป แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีและแผนปฏิรูปประเทศที่ใช้เป็นโซ่ตรวนพันธนาการคนไทยพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยหรือโครงสร้างอำนาจรัฐรวมศูนย์ที่ขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นรัฐราชการเป็นรัฐทหารเป็นรัฐที่สถาบันกษัตริย์มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญเหนือกฎหมาย ยังคงอยู่เช่นเดิม พวกเขาจึงใช้รัฐสภาโจรกบฏเป็นเครื่องมือในการสกัดกั้นไม่ให้มีการแก้ไขได้และไม่เคยมีประเทศใดๆในประวัติศาสตร์โลกที่ระบอบเผด็จการจะส่งมอบเปลี่ยนผ่านให้กับประชาชนได้ประชาธิปไตยโดยไม่มีการปฏิวัติหรือต่อสู้ของประชาชนพวกเขาจะไม่ยอมสูญเสียอำนาจการปกครองและผลประโยชน์ในทุกกรณียกเว้นพ่ายแพ้ยอมจำนนต่อประชาชนเช่นที่เคยเกิดขึ้นในรัสเซียในฝรั่งเศสในจีนเป็นต้น แนวรบในสภาจึงเป็นแค่เพียงละครที่จอมเผด็จการใช้เป็นเวทีหลอกลวงประชาชนหลอกลวงชาวโลกว่าไทยนั้นเป็นประชาธิปไตย แล้วแต่แท้จริงน่ะ นั่นมันคือเผด็จการทรราชในเสื่อคลุมประชาธิปไตย พรรคการเมืองฝ่ายค้านจึงควรพิจารณาว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะลาออกทั้งหมดไม่ยอมเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้กับเผด็จการทรราชอีกต่อไปแล้วมาร่วมกันสู้กับมวลชนอย่างเต็มที่ สอง แนวรบนอกสภา มวลชนฝ่ายประชาธิปไตยมีจำนวนมากและกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องแต่ด้วยความพร้อมสรรพของระบอบเผด็จการที่มีทั้งเงินอำนาจรัฐ อำนาจปืน อำนาจกฎหมายอยู่ในมืออย่างเต็มที่ หากพวกเขาเริ่มต้นตั้งหลักได้ จึงใช้วิธีการทุกรูปแบบตั้งแต่ หนึ่ง การโฆษณาชวนเชื่อ สอง การทำสงครามจิตวิทยา สาม การสั่งให้ผู้นำท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม จิตอาสา และผู้นำท้องถิ่น เข้าไปชักนำไม่ให้มวลชนมาชุมนุม สี่ การส่ง ทหารตำรวจหน่วยงานด้านความมั่นคงไปคุกคามข่มขู่ถึงหมู่บ้าน ชุมชนโรงเรียน มหาวิทยาลัย ห้า การจับกุมคุมขังดำเนินคดี ตั้งแต่ข้อหาเล็กน้อยไปจนถึงข้อหาอุกฉกรรจ์ หรือการจ้างกลุ่มคนเสื้อเหลืองมาก่อกวนทำร้ายทำลายเด็ก เยาวชน และประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยที่มาชุมนุม และพวกเขาจะใช้มาตรการต่างๆ หนักหน่วงรุนแรงมากขึ้น จะติดตามไล่ล่ามวลชน โดยเฉพาะแกนนำ ให้ได้รับโทษ จำคุกกักขัง บาดเจ็บ ล้มตายหรือสาบสูญอย่างไร้ความปราณี เพราะฝ่ายเผด็จการทรราช คิดเสมอว่า นี่มันคือสงคราม สงครามระหว่างประชาธิปไตยกับ เผด็จการทรราช เมื่อพวกเราฝ่ายประชาธิปไตยทุกคนตั้งใจตั้งมั่นว่า ให้มันจบที่รุ่นเรา พวกเราฝ่ายประชาธิปไตยจึงต้องผนึกกำลังกันอย่างเด็ดเดี่ยว เสียสละทุ่มเท รุกกลับอย่างต่อเนื่อง ทั้งมิติสังคมเศรษฐกิจและการเมือง เช่น หนึ่ง การขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้ลาออก และขยายเครือข่ายออกไปทุกแห่งทั่วประเทศ โดยเฉพาะในเขตชนบท คนยากคนจนที่ได้รับบัตรประชารัฐ และ นิยมชมชอบรัฐบาลเผด็จการซ่อนรูปนี้ให้เข้าใจว่าเงินพวกเขานำมาแจก นำมาให้เป็นเงินกู้ เป็นเงินภาษีประชาชน หากไล่พลเอกประยุทธ์ออกไป และบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย พวกเขาจะได้รับผลประโยชน์จากรัฐสวัสดิการมากกว่านั้น มีชีวิตมั่นคงกว่านั้น ซึ่งทำได้จริงเมื่อประเทศไทยของเราเป็นประชาธิปไตย สอง รุกฆาตให้พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลหยุด เป็นนั่งร้าน เป็นเสาค้ำยันให้กับระบอบเผด็จการทรราชให้ลาออกจากการร่วมรัฐบาล สาม มวลชนฝ่ายประชาธิปไตยที่อยู่ในเขตของฝ่ายค้านร่วมกันสื่อไปยังสสฝ่ายค้านให้ลาออก เพื่อไม่ให้เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้กับเผด็จการทรราช สี่ เครือข่ายมวลชนฝ่ายประชาธิปไตยที่มีคุณภาพอยู่แล้ว ควรร่วมมือกันบอยคอตสินค้าที่สนับสนุนเป็นพรรคพวกสมคบคิดสมประโยชน์กับเผด็จการอย่างต่อเนื่อง ห้า ใช้มาตรการทางภาษี หก ช่วยกันกดดันคนรู้จักคนคุ้นเคยที่เป็นข้าราชการพลเรือน ตำรวจทหาร ศาลอัยการองค์กรอิสระ และผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น อบต สท และอสม ให้หยุดรับใช้เผด็จการทรราช แต่ให้กลับมารับใช้ประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราให้เป็นประชาธิปไตย ไม่ให้คนไทยลูกหลานไทยต้องเป็นทาสไพร่ชั่วลูกชั่วหลานอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเผด็จการทรราช เจ็ด ให้ความรู้ความเข้าใจว่า รัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการคสช.ปี หกสิบ เลวร้ายอย่างไรบ้าง และรัฐธรรมนูญฝ่ายประชาธิปไตยควรเป็นเช่นไร และประเทศชาติจะดีขึ้นอย่างไรบ้าง เพราะนี่มันเป็นสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างระบอบประชาธิปไตยกับระบอบเผด็จการ หากไม่ลุกขึ้นสู้ อย่างถึงที่สุด ด้วยความเสียสละ ด้วยความเด็ดเดี่ยว พวกเราจะไม่มีโอกาสชนะ แต่หากพวกเราร่วมมือกันต่ออย่างเต็มกำลัง เต็มรูปแบบ พวกเราฝ่ายประชาธิปไตยจะชนะ นั่นคือการปฏิวัติประชาชนอย่างแท้จริง